สังคมไทยของเราเป็นสังคมฐานความเชื่อมากกว่าการเป็นสังคมฐานความรู้ เช่นความเชื่อที่ว่าถ้าปลูกต้นขนุนไว้หลังบ้าน หลังจากนั้นใครต่อใครจะมาช่วยกันสนับสนุนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ความเชื่อนี้เป็นจริงหรือไม่ ก็ตอบได้เลยว่าไม่จริง ถ้าอยากทำอะไรแล้วมีแต่คนสนับสนุน ลองปลูกต้นธรรมต่อไปนี้ดู 1. ช่างเจรจาพาที เพราะคนที่ช่างเจรจาพาทีมักจะได้รับความสนับสนุนจากคนแวดล้อมมากมาย 2. มีไมตรีให้เขาก่อน 3. อ่อนน้อมถ่อมตน 4. เป็นบุคคลน่าเชื่อถือ ใครปลูกต้นธรรมทั้ง 4 ประการนี้ ก็ต้องไม่เปลืองเวลาในการปลูกต้นขนุน แต่ได้ต้นทุนคือการสนับสนุนจากคนแวดล้อมไม่น้อยไปกว่ากัน